มาพาด ลูกให้บ้างหลานให้บ้างโอ้ยได้หลาย
แต่ความจริงอยากจะบอกว่าหนูไม่อยากเป็นกระเทยจริงๆเป็นกระเทยสิคะ
อยากเป็นอะไรอ่ะ แน่ จูนก่อนใครบอกสายันตายยังไม่ตายมันสิงเองนี่แหละไปไปไปดีมากขอบใจลูก
เออ
พบกับนักเรียนคนต่อไป
นะ
ครูเอง เฮ้เพิ่นอยู่ได้โอ้ อาชื่ออะไร
เอาพ่อเรียกหรือแม่เรียกดีคะ
อพอเรียก
เอาปากซอยหรือท้ายซอย
เอาปักซอย
เอากลางวันหรือกลางคืน
เอากลางวัน
กลางวันตอน
เอ๊ะชื่อที่บอกยากจริงๆเลยอาชื่ออะไร
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
ชื่อข้าวฟ่างนามสกุล
โสภาสถาพรออนวิไลใช่ไหมชายตาอย่าได้เหลียวมองนะ
หน้าอะไร
นะจ๊ะ
โอ้ยสั้นจริงๆอ่ะขอบคุณมากค่ะโอ้ยต้องมาแล้วขยันมากไปไปไป
อ่ะเดี๋ยว ขออีกรอบนึง ขอนามสกุลอีกรอบนึง ชื่อและนามสกุล
โสภาสถาพรออนวิไลใช่ไหมชายตาอย่าได้เหลียวมองนะ
นะอะไร
นะจ๊ะ
โอ้สั้นจุ๊บจิ๋วเลย
พบกับนักเรียนคนต่อไป
โอ้ชายน้อยชายน้อยมาจากไหนเนี่ยบ้านสายทองแน่นอนเลย
มาทำไมเนี่ย
มาเรียน
มาเรียน เคยเรียนที่ไหนมาหรือเปล่า
เคยครับ
เคยเรียนที่ไหน
นี่
อะไร
โลโทโว
ย่อมาจาก
ครับ โลทั้งวันครับ
เยอะ
หล่อทอวถานะหล่อทั้งวันเนาะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อุ๊ยเขิน
ไม่ต้องเขิน
ครับ
บอกมันเลยชื่ออะไร
อุ๊ยเขินครับ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินบอกไปเลยชื่ออะไร
อุ๊ยเขินครับ
ไม่ต้องเขินมันเสียเวลาบอกไปเลยชื่ออะไร
อุ๊ยเขินครับ
โอ้โห
ลีลาอยู่ได้บอกไปเลยชื่ออะไร
หล่อทอวหล่อทั้งวันก็คืนขี้
ผมนี่ชื่ออุ้ยเขินครับ
โอ้ขอโทษขอโทษ นามสกุล
ถามอีกแล้ว
ยังไม่ได้ถามถามแต่ชื่อนามสกุล
ถามอีกแล้ว
ยังไม่ได้ถามถามแต่ชื่อนามสกุลบอกมาแล้ว
ถามอีกแล้ว
โอ้ ย บอกยากจริงๆเลยนามสกุล ชื่ออะไร
ชื่อผมชื่ออุ้ยเกินครับ นามสกุลถามอีกแล้ว
โอ้ย
ใครวะ
อ่ะ ต่ำๆสูงสูงจัดแถว
เออเอาตามตามอยู่ตามสูงอยู่สูง ถ้า11ล่ะอยู่ตรงไหน
ครูอยากรู้ว่าวันนี้นักเรียนเรามากี่คนนับ
หนึ่งสอง
สาม
จี
นับให้มันแข็ง นับให้มัน นับให้มันแข็งๆหน่อย นับมาครูดูครูตัวอย่าง1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
มีภาษาไทยดอกมะลิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เอ๊ะแบ่งคนอื่นนับด้วย โอ้ อ่ะนับ
นับคนเดียว
หนึ่ง สอง
สาม
จี
หนึ่งสอง
จี
สอง
จี
เอ๊ะ อ่ะ ต่อไปเป็นวิชาความรู้รอบตัว ครูอยากจะถามว่าประเทศไทยมีกี่จังหวัด
นี่
77ครับ
77ครูจะให้นักเรียนบอกจังหวัดที่ขึ้นด้วยสอเสือ
สระบุรี
เด็กดูเยอะอักขระรอเรือให้มันถูก
สระบุรี
เอ้ย
อยากทราบคำขวัญสระบุรีว่าไง
สริง
เอ๊ะ สิงห์บุรีไม่มีรอเรือ
สิงห์บุรี
เออ
สุพรรณบุรี
สุรินทร์บุรี
แน่ สุรินทร์ไม่มีบุรี
แถมให้ครับ
แน่ทำไมถึงแถมให้
ผมเรียนมาเยอะครับ
โอ้ ย เรียนมาเยอะหน้าตาคนเรียนมาเยอะอย่างนี้นี่เอง ต่อไปขึ้นด้วยปอปลา
ปราจีนบุรี
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์
ประนมเปญ
แน่ไกลไป ใกล้ๆก็พอ
ปัตตานี
เป้ครับ
อ้าวไอ้นี่มั่วแล้ว อะไรแป้
แม่เป็นคนเหนือครับ
เขาเลยอู้ว่า
เป้
ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปขึ้นด้วยพอพาน
เพชรบุรี เพชรบูรณ์ พิษณุโลกโอ๊ยหนักหนาค่ะคุณพี่ค่ะไม่เห็นหรือไงยืนโง่สองตัวอุ๊ยสองคน
เป็นคนอื่นบ้าง
เพชรบุรีพังงา
พังพร
ไม่มี
มีค่ะ เอามากัดกับพังงากลายเป็นพัทลุง
เพ่ครับ
กี้ก็แป้ไปแล้วอ่ะ
พ่อเป็นคนกทมครับ
กรุงเทพมหานคร
กลางธง มหาสารคามครับ
โอ้ ต่อไปเป็นยอยักษ์
จะอยู่จะยง
เดี๋ยวนะเย่มีแต่แป้เพ่เย่นี่เนี่ย
ยโสธรครับ
ให้มันถูก ต่อไปเป็นคำพังเพย
ดาวตก
เพยตัวอย่าง ต่อไปเป็นคำพังเพย
สนิทกัน
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้พังกับไอ้เพยนะคำพังเพยสุภาษิต
ขอให้อธิษฐานอยากได้อะไรนะ
ดูตัวอย่างกิ้งก่าได้ทอง
ใครซื้อให้มัน
มีเป็นคำสุภาษิตเอาเธอคนแรกเลย อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
เปิดกำนันสไตล์ให้ลูกท่านเต้น
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지.
สเคิร์มเลยทิพย์ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายลูกท่านเล่นเนอะ น้ำท่วมทุ่ง
ถุง
ยับชีพ
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งลงเหลง น้ำมา
อุ้ยอาบน้ำกัน
ไม่ใช่น้ำมาปลากินมดน้ำลด
อุ้ยอดอาบน้
ไม่ใช่น้ำลดมดกินปลาเอาให้ถูกสลอมเถอะ น้ำขึ้น
ำให้รีบตัก
เฮ้ย เก่งเก่งเก่ง เห็นช้างขี้
ให้ตัก
เฮ้ ไปตักทำไม
มันสกปรก
โอ้ย เห็นช้างขี้ที่ตามช้างเข็นครก
เหนื่อยจัง
โคกขึ้นภูเขา
เรียนไม่ถึง เรียนยังไม่ถึง
ตำน้ำพริก
เผ็ดเผ็ด
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
จะละลายทำไมคะครูมีนิดเดียวเดี๋ยวก็กินกันไม่พอหรอก
นี่มาเถียงครูบาอาจารย์ก็ตบฟันฉีกเลย
มาที่ก็ถีบตกเวทีเลย
แน่มาสู้ครูโอ้ มือไม่พาย
สบายสิคะ
โอ้ หมาเห่า
ห้องห้อง
โอ้ไม่ไหวแล้วครับปวดหัวนะครับขอปิดโรงเรียนเด็กสมบูรณ์แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
โอ้ขอเสียงปรบมือดังๆให้การแสดงของลูก